I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I.
แฟนเราเขานอนกับเราเขาก็ต้องเป็นแฟนเราสิ
พี่เนไปตัดผม คิ้วหายไปไหนพี่ลิงสวัสดีครับ กินข้าวผัดกะปิกับ กับปลาร้าสับครับพี่ลิง ขวามือใครนี่ เอ้า ใคร
สวัสดีค่ะน้ำบ่อาบเด้อสองคนเลย
เนี่ยคิดถึงบรรยากาศที่มีเพลงแบบปึ้ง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 
สดมากเลย
แก้มแตกแล้วใช่ครับพี่ลิงอ้วนตุ้ยนุ้ยมากครับตอนนี้ กินข้าวพี่ลิง โอ้ยหิวมาเลยค่ะ กินปลาร้าสับ
ขอแต่งครั้งสุดท้ายบริษัทสลิมเต้นครั้งสุดท้ายครับ
พี่เนไปตัดผมครับ แฟนกูไปไหนวะสันพี่ลิงอยู่ไหนอะคะกินข้าวผัดกะปิค่ะ ยังไม่กินรอกินด้วยกัน โอเคครับ
กินเลยไหมจะได้ไม่กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนล่ะ
<laughs>
ทำก๋วยเตี๋ยวมา
มาเวลาที่ติดตามคุณนี่ขอบคุณครับผม มันสิทธิ์ของเรา มันสิทธิ์ของเรา คุณทำปากที่ไหนครับ ฉีดปากบนที่วันดีคลินิกครับ ชอบคุณมากค่ะ ดีครับสวัสดีครับ คุณนัทดนัย อยู่ไหนสบายดีไหมเรากินข้าวแล้วกัน พี่ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชม
เมื่อคืนพี่จอยกินมาม่าเผ็ดบอกไปเบสปากเบสปากอะไรนะเบสเบส
โอ้ สรุปจอยกินได้ประมาณสามสี่คำเบสเอาไปกินหมดเลยคือ
ที่เหลือ แล้วปากเบสนี่แบบ
ไม่เบสอะมันให้จอยต้มมาม่าหมูสับธรรมดาให้มัน
อืม
แล้วมันไม่กินของมันมันเอาของจอยไปกินหมดเลยแล้วปากมันอะ
ปากบานเลย ปากแบบ
แล้วปากแดงแล้วแบบปากจือ
เรียกว่าปากเออ ปากเจอ
ปากฟกอะ
ขอบคุณเจ้าของงานครับ
สดมาก
ไปอาบน้ำก่อนครับ
เกลียดเล่นเนาะ
ใจสะอาดครับ น้ำไม่ต้องอาบก็ได้
เออ
เผ็ดหูจีมาม่ามาเลย
ใช่
เผ็ดหูจีคืออะไร
ความรักมันเป็น <laughs> อะไรว่าความรักมันไม่เที่ยงแต่ถ้าเป็นเรื่องบนเตียงถึงเที่ยงก็ได้นะครับ
อ่า
แตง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 
อ่ะเดี๋ยวหาหาฟิลเตอร์ก่อนหาหาหาฟิลเตอร์ก่อน
ต่อต่อต่อ
แฟนครูไปไหนครับนี่ไงครับ
นี่ไงเราบอกแล้วนะว่านอนกับเราก็ต้องคือแฟนเราเขาคือแฟนเราเพราะเขานอนกับเรา
จีบได้บอนี่จีบแบบนี้เปล่า อันนี้จีบคว่ำอันนี้จีบหงายอันนี้จีบเธอ เอฟเฟกต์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 
อันนี้รักเธอประเทศไทย
พี่เนไปตัดผมจ้ะ เอาใหม่นะอันนี้จีบคว่ำอันนี้จีบหงายส่วนอันนี้จีบเธอ ก็มาดีฮุกฮุกมาเริ่มได้แล้วอ่ะ มา น้องฟุกไปไหนครับน้องฟุกไปทำเครื่องเสียงครับกับป๊าป๊าครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับเล่นเองก็ได้ เล่นได้ ครูเบียร์ทำสัญญากรรมมาทำทุกอย่าง เอ็นดูเอฟเฟก เรามีเอฟเฟกแล้วนะ อยากเห็นครูเต้นค่ะตอนเย็นนะคะ อ้าวผิดโอ้ลำบากจัง นิวไปใส่ ทำ มีจากเสียงหนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ สวย ไม่เอาเสียงตดนะอ๋อเสียงตด นี่ก็มาดีก็มาดีฮู้ สวัสดีค่ะ สนุกแล้ว สนุกแล้ววะสัน เอาหมากกระดิ่งกับมาวะสันเอฟเฟกต์จักซื้อว่าอย่างนะคะ แต่มันก็ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้ก็ต้องได้ หนูไปนั่งดูพี่มิ้นไลฟ์สดขายของเมื่อวานหนูชอบเขามาก ครูเบียร์หน้าสดจุงใช่ครับ หน้าสดเชียวขอบคุณค่ะสวัสดีไอเบียร์สวัสดีจ้า กินข้าวกับอะไรกินข้าวกับเคย เคยพูนนะครับ
แล้วมันที่ อ้าวลืมหยิบก๋วยเตี๋ยวมา
คิดถึงมากๆค่ะคิดถึงครับ
งงปะเดินไปก๋วยเตี๋ยวไปหยิบก๋วยเตี๋ยวมา
เดินไปเอาก๋วยเตี๋ยวแต่ลืมหยิบก๋วยเตี๋ยวคืออะไรครับ หน้าสดสวยมากครับขอบคุณครับพี่เนไปตัดผมนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
จะพ่อมึงสิ
พี่ฟุกไปไหนครับพี่ฟุกอยู่กับป๊าป๊าครับ นะจ๊ะ หน้าสดสวยมากจ้ะขอบคุณจ้า หน้าใสใช้อะไร ใช้เข็มหัวจะเจ็บท้องจ้ะ เพลงครูจะออกวันไหนคะน่าจะเป็นเดือนหน้าค่ะ พี่รักมากขอบคุณจ้า กินสตอไหมนี่ค่ะสตอค่ะ อร่อยมากเลยค่ะมีหนอนด้วยค่ะอย่าบอกว่าเราไม่เห็นข้างในมันพอเรากินไปมันก็มันก็กินได้อยู่นะคะ ทำไมครูไม่กินข้าวกับช้อนเอา สงสัยกินกับทัพพีอยู่ เพลงอะไรครับเพลงฟังคำแม่นะคะ
พอแล้วเซอร์ไพรส์ไม่ต้องเปิดละ
ไม่เรียนออนไลน์กันหรือ อ๋อเลิกเรียนแล้ว ดูได้ดูได้ ดูเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องพิมพ์ปั่นก็ได้ มันเตะไม่ได้
อะไรใครปันอยู่
นะจ๊ะ
ด่านะพี่จอยปากแดง
นะจ๊ะ สนุกแล้ว
มากินข้าวก่อน
แฟนครูชื่ออะไรจอยเอ้ยจอยรักแต่จอยนะรู้ไหม สงสัยเล่นใหม่เออหนูเพิ่งหนูเพิ่งหนูก็มีแบบแต่หนูไม่ค่อยได้เล่นไงคนข้างๆคนข้างๆอาบน้ำยัง
เจมส์กินข้าว คนนี้ก็ยังไม่อาบนะจ๊ะ
คนเท่เขาไม่อาบน้ำกันครับ
บอกเลย
แฟนครูอยู่ไหนนี่แฟนครับ
ใช่
เคยพูนเคยพูนก็คือกะปิล้นออกจากกระปุกครับ ครูเป็นคนตลก
ตลาด ตลาด
ตลอด
ตลาด เฮ้ย
ถูกแล้ว
ตลาด
หามึงเอ้ยกูก็เล่นมาหัวแบบ
เจมส์กินข้าว อ๋อมันไม่อยู่นี่หว่ามันเอามอเตอร์ไซค์ไปไหน
แบบนี้แหละ ด่าบ้างมาบ้างน่ารักจ้าอีสานมักมวนแมนค่ะขอบคุณอีสานมักมวนค่ะ อ่ะ กดพี่ขอโทษค่ะ เฮ้ยขอบคุณจับสร้อยค่ะ อย่ามายุ่งกับ น้องสร้อย ของอาย
เริ่มแล้วแบบเช้าเช้า
อายอะไรวะ
ตื่นปุ๊บ ตื่นปุ๊บเพี้ยนปั๊บ นะครับ เอา
แอปอะไรคะครูเอฟเฟกต์หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออตลกตลกกัน
เกาเหลาทั้งสองใช่ไหมคะ เกาเหลาเนื้อทั้งสองไหมคะ
ไม่เหมือนมั้ง
อะ
ก่อนเนื้อทั้งสองเอ้ยลืมบอกไม่ใส่ผัก ของพี่เกมไม่ใส่ถั่วงอกเลย
เนื้อของเย็น
ก็เราเนื้อทั้งสองนั่นแหละแต่ว่ามันมี เขียนเหมือนกันนั่นเหรอ
อยู่โคราชสวัสดีโคราชค่ะแม่ปลามาแม่ปลาสวัสดีค่ะ อ๋อแม่ปลาเป็นคนส่งให้พี่จอยขอบคุณแม่ปลาก่อน
อืม
แม่สวัสดีค่ะขอบคุณคร
ขอบคุณครับเผ็ด
ับแม่กินข้าวค่ะคิดถึงจังเลยอยากเจอแล้วแม่บอกแม่ส่งแม่ส่งครีมมาให้อยากลองใช้ครีมแม่มากมีแต่คนบอกว่าใช้ดีนะคะมีคนบอกใช้ดีนะคะขอบคุณแม่นะคะ
ขอบคุณนะครับ
เมนไม่ทันแม่บอกแม่ ตอนนี้เขาเลิกเรียนออนไลน์แล้ว <laughs> คิดถึงแม่นะคะอยากเจอมากแม่ มีโอกาสจะได้เจอกันไหม แม่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเป็น